วันนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านเทนโกกุนะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมดาราเทวีนะครับ อันนี้เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องที่เราจองกันไว้ ในนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวนะครับ
เปรี้ยวเนี่ย
อ่า ตอนนี้เราสั่งนะครับอาหารกันมาละเป็นชาบูนะครับ ก็จะเป็นมีเซตผักนะ เนื้อนะครับ เป็นชาบูหมูนะที่เราสั่งเพราะว่าบางคนกินทะเลไม่ได้ บางคนกินเนื้อไม่ได้ อ่า ตอนนี้นะครับ น้ำซุปชาบูมาแล้ว มีสาหร่ายในนี้ด้วย แล้วก็เป็นอะไร ตอนนี้นะครับ อาหารมาครบแล้ว เราสั่งเป็นซูชิรวมนะครับ มาด้วย แล้วก็มีปลาหมึกนะครับ อ่ะ แม่ชิมซูชิหน่อยสิ เอาชิมอันที่ตัวเองกินได้อ่ะ อันนี้ อันนี้แล้วกัน
ทำไมไม่มีผักสาหร่าย
อ่า
ลองกินได้หอมแล้วเลย
เออ กินวาซาบิด้วย อ่ะ ชิมแม่
หนึ่งสองสามอืม
เป็นไง
อร่อย
อันนี้ฝั่งนี้กำลังทำชาบูกันอยู่ แม่พี่ออมก็มากับพี่ออม ปลาตาเดียวซูชินะครับ
กินแบบไอ้พวกเนี้ย
ไหนดีครับ พ่อชาบูเป็นไงบ้าง
ปลาตุ่ม
เป็นไง
นี่อันนี้ปลาหรือว่า
เขาราดวาซาบิสดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใส่พริกด้วย น้อยไป
อุ้ย อืม ละลายในปาก
อร่อย
เป็นอะไรแม่ ร้องไห้ทำไม
เขาบอกเขาบอก
<laughs> ใส่วาซาบิเยอะเกินนะสิ นี่เป็นวาซาบิสดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของที่นี่ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าวาซาบิเขาจะแบบกลิ่นแบบดีมากเลยนะ แต่หมูแบบนิ่มมากเลยนะ ดีเป็นหมูแบบหมูเนื้อดีอ่ะ ตอนนี้แบบว่าจมูกโล่งมาก น้ำตาไหล อะไร ใส่เยอะเกินนะสิ นี่ตัวดีเลยวาซาบิสด อ่ะ อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนนะครับ เราก็จะกิน ฟ้าบ เราก็จะกิน อืม อร่อยมาก อ่ะ ตอนนี้เราจะกินหมูโชว์ ชาบูหมู อืม หมูนิ่มมาก น้ำซุปจะมีกลิ่นสาหร่ายญี่ปุ่นนะครับ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ แล้วก็ได้ทานอาหารกันเงียบๆคุยกันเงียบๆนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว ผมฝาก อ่า Subscribe ช่องด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย